เขาเอ้เนาะ หนูเบิ่งอยู่ เอาสวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาตามตัวเลขของปู บ้านโนนนะฮะ ปูบ้านโนนนะฮะงวดที่แล้วกับเขาเก้าสาม มื้อนี้ได้มีโอกาสได้มาตามให้ เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะเนาะอากาศกับบ่หนาวปานใดนะคะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เดือนสกาวน้ำเนี่ยนะฮะผู้ใดสนใจครีมมาทักไลน์เข้ามา หนึ่งพันสองร้อย บาท ยาตาแคลเซียม สามกระปุก หนึ่งพันสามร้อย บาท สองกระปุก แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ เนาะแล้วก็ กระเป๋าเดือนสกาวจะส่งให้สิ้นปีปีหน้านะฮะ ปีหน้าสิ้นปีใหม่เพราะว่า ล่าสุดเนี่ยตอนเนี้ย จะเอาไปปลูกเสกอยู่แต่ว่ารายชื่อเดือนสกาวจะเอาเข้าไปสวดทำพิธีด้วยวันที่สามสิบเอ็ดนะฮะวันที่สามสิบเอ็ดคือวันปีใหม่แล้วก็เอาไปหลายๆรอบทำให้แบบ ให้ เอฟ ซี ได้ มีโชคมีลาภนำกันกระเป๋าดูดซับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทบริกาโซ่สั่งจองได้เลยราคานอกไล่ซื้อตอนนี้ก็ยังทันอยู่เพราะว่าเดือนสกาวก็สิได้เอาเข้าไปให้ปูเปิดดวงเสริมดวงให้คือเก่านะคะท่านผู้ชมแล้วก็เอาไปสวดพุทธสวด เออปีใหม่พร้อมกันนะฮะ ผู้ใดสนใจก็โทรสั่งซื้อได้เลยนะฮะ แล้วก็มีทุกสีนะคะเอาเป็นว่าแม่ตามครูบาวัดโนนเลยเนาะค่ะเนาะผู้ใดสนใจก็โทรสั่งซื้อศูนย์หกสองเก้าแปดสามหกหกเจ็ดหนึ่งนะฮะ บรรยากาศกันหนาว มาเลยนะฮะ วันที่แล้วก็เข้าแปดสามเนาะ มันได้ปะ
ได้บ่
เห็นไหม มันบ่ขึ้นบ่เออนั่นดิ
อืม ใช่
นั่นละ จับเอาจับเอา
นี่
อืมมัดซ้ำๆหันละ เนาะนมัสการครับพูด งวดนี้วันที่สามสิบธันวาเอาโชคใส่ปีใหม่เลยมีตัวไหนบ้าง โอ้ลมเย็นอยู่ในบาทดิ แต่ว่าก็ได้อยู่
เนาะค่ะ ครูบาบ้านโนนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ส่วนมากเลขติดมันแน่นอนกว่า
แม่นบ่บัว
แม่น
เลขติด
เลขติดมันแม่น
อืม อืม อ๋อมันก็เริ่มเข้าของเฮาอยู่ดอกมันกด อยู่ แต่ว่าปูจับคู่ตัวใด เจ็ดเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
เอาละ
จับให้เบิดแล้วเนาะ
อ่ะกลับไปเบิดเลย พอวันที่แล้วก็จับคู่เบิด ก็เข้าเก้าสาม นะฮะ
ติดหนึ่งห้าหกเจ็ดเนาะค่ะ
อืม
ครับ
โอ้เลขงามเลขงามนะฮะ สอง อืม ได้บ่ปูได้อยู่ฮะ
เขียน ซื้อ
สี่ทับปัว สวยๆ
นี่แหละ
เด่นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ตัวเด่น
เด่นเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสองค่ะ
ตัวเด่น เลขติดหาหกเจ็ดจับใส่ศูนย์หนึ่งสอง
แม่ แต่ว่าห้ากับเจ็ดนี่ จักสิตัวใดเดี๋ยว
ค่ะ
เพราะ มันสูสีกันนี่ห้ากับเจ็ด
อ๋อค่ะ
จะแล้วแต่ผู้ที่เอาเนาะ
ค่ะ
มันจะจับให้ตัวใดมันคันวิ่งหลายตัวหลายมันก็ นั่น
ถ้าเกิดเขาดีเลขติดเลขหยังปูนะ เขาว่ามีผ่านจักเทียเลขติดเพิ่นน่ะ
เข้า
แต่ว่าหันจับคู่เนี่ยเขาว่าลักษณะนี้น่าจะเขาอยู่เลย เพราะว่ามีให้เห็นเบิดไหมตามความมักเลยเนาะปูเนาะ
เออ
ค่ะ
ลองเบิ่ง ผู้ใดบ่มักก็เอาไปหาใส่เลขติดนี่เอาหนึ่งนี่บ่แม่นเด้อเดี๋ยวหาทีมก่อน
ค่ะ ค่ะ
ตัวหนึ่งนี่
ค่ะ
ห้าหกเจ็ดเนาะค่ะหนึ่งนี่บ่แม่นเนาะ
เรียกเอาเพราะว่าครูบามักแค่สองสองคู่มีเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสอง
ค่ะ
อืม
เฉพาะเล็ก
เฉพาะเลขติดติปู
เล็กมัก แม่น
ก็ก็คืออั่น เจ็ดนี่มาวิ่งอยู่แล้วแต่ว่าปูว่าอั่นมันก็มานำกันเด้
แม่น
มาแห้งซ้ำๆกันแต่ว่าปูมักเจ็ด
มามาแห้งแม่งสามคันนี่
ค่ะ
ห้าห้ากับเจ็ด
ค่ะ
แต่ว่าผู้ใดสิวิ่งห้าก็วิ่งได้
ค่ะ อืม
แต่ให้วิ่งตัวเดียววิ่งเจ็ดโลด
วิ่งเจ็ดโลด
เออพอเจ็ดมันโซนกับสูตรนี้นะ
อ๋อค่ะ
มันโซนกัน
อืม
อ๋อมันส้นกัน
เออ
มันส้นสูตร
ค่ะ
ก็เลยให้วิ่งเจ็ดไปเลยเนาะค่ะ
ให้วิ่งเจ็ดไปเลย
ค่ะ คือมีจุดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง นะฮะ ลักหากับหาศูนย์หาหนึ่งหาสองก็ไปจากนี่เนาะปูเนาะ
แม่น
คือบ่ไปคือบ่คือบ่เรียนไปไกลก็นี่ ห้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
แต่ตามหลักของครูบาว่าหกนี่มันบ่มีของครูบา
มันบ่มี
เออ
อ่า แต่ว่าก็มีติดให้ เอฟ ซี เพิ่นเห็นอยู่ เนาะ
แต่ว่าหกนี่
คือมันเป็นสูตรเนาะค่ะ แต่ว่าครูบาบ่มัก
เออคันนั้นคันมาก็คือสิอยู่หลักหน่วยโลดหก
ค่ะ
หน่วยเด้อ
หลักสิบหลักสิบว่าสิบ่มีแล้วหลักสิบ
อ๋อค่ะ
เป็นหลักหน่วยทันที
ค่ะ
โอ้ล่มไหม
ลม
ล่มคักล่มแน่
แต่ก็แล้วแต่ผู้สิมักอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่แม่น
ฝันดีบ่ปู ได้แล้วยัง
โอ้ยฝันงวดนี้บ่ฝันงวดนี้
วันนี้บ่ฝัน
อืม มันฝันก็คือว่าแล้วมันบ่จักความฝันเจ้าของ
ค่ะ
งวดก่อนก็ว่า บ่ายเก้าสามเอาเก้าสามไปแล้ว
<laughs>
ผ่านว่าไปเกี่ยวข้าวบาดนี่
ค่ะ
ไหล
ผ่านไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำโอ้ยมันบ่แม่นดอกว่าซั่น
หนูฝันตั้งแต่บ่ถึงเจ็ดเที่ย
ก็อันนี้ก็คิดว่ามันบ่ได้แล้ว
เอ๊ะ เนาะ
ก็เลยอัน ตัดทิ่มไปซะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนออกมามันตรงๆซะบาด
ว้า
อืม
โอ้ย
ค่ะเก้าสามมีแต่คนบ่มักเนาะค่ะเก้าสามมันเลขบ่งามบ่ค่ะปู่
<laughs> เนาะ แม่นอยู่
อืม
แต่ว่าโอ้ยเก้าสามออกยาก
ค่ะ
มันออกมาอีหลีซ้ำ
ก็ทีแรกครูบาว่ามักเก้าสามได้ทีแรกว่าจะเอาเก้าสาม
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ว่าฟันบ่ดีครูบาก็เลยบ่เอาจักโตเลย
เออบ่เอาจักตัวเลย
บ่ซื้อจักตัวเลย
บ่
แม่นอยู่
บ่เสียจักบาทเมื่อกี้
ดวงดวง ดวงเฮาเนาะ
เอางวดนี้
ยามเฮาสิได้
งวดนี้ก็แม่นอืมเอาใหม่ค่ะ
เอาเป็นหยังงวดนี้เบิ่งไหม ค่ะ
ครูบาก็มักเจ็ดให้วิ่งเจ็ดไปเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
กันนั่น
อันนี้มันเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามบ่ปู
แม่น
ค่ะ
อันนี้เลขติดซื่อๆนี่
อ๋อเลขติด
เลขติด
แม่น
แต่ว่าอันนี้เป็นศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
แม่น
แล้วก็เรียกประกบกันกับพี่
อ่า
ค่ะ
ก็เลยเอามาประกบใส่ใส่สูตรสองสูตรนี้
ค่ะ
แต่ว่าสูตรใดมันว่าตรงกับตัวนี้ครับก็จับเอาเป็นตัวเด่นไปเสียนี่
ค่ะอ๋อมันก็เลยเป็นเจ็ดวิ่งเจ็ด
ค่ะ
เออก็เลยวิ่งเจ็ด
ค่ะ หาศูนย์หาหนึ่ง หาสองหกศูนย์หกหนึ่งหกสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเนาะค่ะท่านผู้ชม
คันผู้ใดว่ามักก็ว่าว่าศูนย์ว่าล้านเปอร์เซ็นต์นี่ก็ มันจะใส่ตัวนี้แน่นี่
ใส่ไปโหลดดิ
อืม
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดติปูคันผู้ใดว่ามักศูนย์
แม่น
เนาะ
คันผู้ใดว่ามักศูนย์
เนาะ
อ่า
มีอยู่สำคัญแหละ
เพราะเลขติดนี่มันบ่พลาดจะเทื่อนะเพราะว่ามั่นใจได้
ค่ะเลขติดบ่เคยพลาดจับใส่เอานะคะ ผู้ใดมัก ตัวใดก็จับใส่เอานะคะพี่น้องโอ้ยลม
แต่ว่าก็จะว่าศูนย์มาแห้งอีกคนหนึ่งก็ว่า
หา
น้อยแล้วแต่เนาะมันหลายสูตรหลายสำนักเนาะ
เออ มันสำนักแต่สำนักมัน
เอา เนาะ
สูตรก็สิประมาณใกล้ๆ
บ่คือกัน
เพื่อเกิดสิจับใช้น้ำกันเบิดนั่นแหละว่าแต่อาจารย์ไหนก็เจ้ากระเบื้องคือกันอยู่ไหม
กันนี่ล่ะค่ะอืมจับสูตรอืม
นะฮะว่ามันสิจับถือของเฮาบ่สำคัญนะ ตัวเลขก็บ่ได้ไข่กันมาก
ลางคนเพิ่นว่าโอ้ยมักศูนย์สองว่าซั่น
แม่นค่ะ
เอออยากได้ศูนย์สองก็ซื้อเอาโลดแล้วว่ะ
เนาะ
<laughs>
ก็คือมักเนาะ
มักจับใส่เอาเลยในตามสูตรนี่แล้วค่ะ
แม่น
กับเลขติดเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าครูบาว่า
มันมันก็อยู่ในนี่แหละ
ค่ะ
คันบ่มีในเลขติดนี่ครูบาบ่เอานี่
ค่ะ
อืม
มันก็สิอยู่ในนี่แหละเนาะปู่เนาะ
เพราะว่าเลขเลขติดบ่เคยหลุดแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่นรุดยากเลขติดนี่
หลุดยากเนาะค่ะเนาะเลขติดเนาะ
เฮามักซั่นเฮาก็มักหา
มาหนึ่งในสามแน่นอน
มักหาเฮาก็ศูนย์หาโลดแล้วตัวเดียวโลดกับหาสองนี่
ค่ะ
ออกมาต้องเห็นติดนี่ต้อง
หาหนึ่ง
ค่ะ
เห็นมีติดโลดนี่
สามในสามหนึ่งใน
เนาะ
ใน
สามนะคะเนาะ
ในสามตัวนี่
อ่า
แสดงว่าเลขมาชนกันอยู่หาศูนย์หาหนึ่งหาสอง นะฮะแต่ว่าหลักติดนี่มีครูบาให้ผู้เดียวแต่ว่าหลักติดหานี่หาศูนย์หาหนึ่งหาสองนี่ถือว่ามาแรงในย่านนี้แหละแต่เจ้าก็
หากับหก
นำเอาหลายคักแล้วล่ะ ตามที่ไปทำคลิปมานี่
เต็มคาราเบล
เนาะ ปวดแล้วอีฮอตเต็มคาราเบลเอ็ดมินเฮา แต่เงินแปลว่าจังใดเนาะ
เอา ตามเทรนด์เนาะค่ะพี่น้องใน TikTok เต็มคาราเบล
ประเทศยังบ่รู้เรื่องอยู่ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม ให้ เอฟ ซี ลำๆรวยๆถูกหวยใส่ปีใหม่นำกันเนาะปู่เนาะ
อ่าค่ะ ค่ะ
งวดนี้บ่หลายตัวดอกงวดที่แล้วก็เก้าสามตรงๆงวดนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแต่ว่ามันก็จับคู่เขาอยู่แล้วเนาะ งวดเมื่อกี้ก็จับคู่เขา แต่ว่าคันเฮาบ่ถิ่มบ่ปามันเนาะปู่เนาะ
แม่
คันเฮาบ่จับว่าตัวใดให้มันเป็นตัวเด่นๆนะสำหรับคนที่มัก
นี่ติ คันนั้นนะกัน มันจะมีสองตัวนี่แหละ
เนาะหาสองนี่หนูมักอยู่
นี่นี่ สี่สี่คู่นี่ว่าง่าย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหกนี่ครูบาบ่เอาหก
อืม
เนาะ
อืมตัดไป
หกบ่เอาเนาะปู่เนาะ
เออครูบาตัดทีมแล้วหก
เลยเนาะค่ะ อืม
เฮาก็สิเรียนได้หาศูนย์หาหนึ่งหาสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เพราะว่าเขียนให้มันยังแต่เขียนให้มันเต็มสูตรเลย
ค่ะมันเป็นสูตรเนาะ อ่าค่ะ
เอาแคปหน้าจอไว้ซะ เดี๋ยวสกาวก็สิขอตัวลาไปก่อนกับแป้ง ไลลาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ลำลำรวยๆถูกหวยทุกผู้ทุกคนสวัสดีค่ะ
ค่ะวาสนาก็ขอ